สวัสดีครับ วันนี้จินจะพามาทำของเล่นนะครับ เป็นตัวต่อให้กับเนยเนยจังนะครับ หลานของจินเอง คือหลานนี่ชอบต่อมากนะครับ A B C หรือพวกที่เป็นรูปสัตว์รูปผลไม้นะครับ แต่จินยังขาดก็คือพยัญชนะไทยนะครับ ก็เลยว่าจะมาทำเองนะครับ โดยที่เราก็ปริ้นอักษรนะครับ ให้มันหลากหลายสีสันหน่อย แล้วก็ทำเป็นสองชุดนะครับ ก็จะติดกับกระดาษแข็งนะครับ เป็นสองชั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูจินทำแล้วกัน จินมองแล้วมันก็ง่ายนะครับ อันนี้จินจำฟอนต์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจินจะวัดให้ดูนะครับ ฐานสามนะครับ สูง สามจุดห้า ความกว้างของนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ก็เลือกฟอนต์ที่มันตัวหนาๆดูใหญ่ๆนะครับ จินใช้โปรแกรม Photoshop ในการทำฟอนต์นะครับ หลังจากพิจารณากล่องกระดาษลูกฟูกแล้วนะครับ มันจะเป็นลายตรงแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งมันจะเรียบ เวลาเรากรีดอักษรเนี่ย เพราะเราต้องกรีดอักษรเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องติดกระดาษให้มันเป็นลายทางนี้มันจะกรีดง่ายกว่า ถ้าติดลายขวางลูกฟูกมันจะตัดยาก จินจะใช้ประมาณแปดตัวอักษรอย่างที่บอกมันก็จะประมาณนี้ แต่ระหว่างช่องไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจินจะพิจารณา เพราะว่าอย่างยอผู้หญิงดอชดาเงี้ยมันจะมีตัวข้างล่างอีกมันเราต้องมาจัดดูใหม่นะครับ ว่ามันจะยาวเท่าไหร่ หากระดาษรองตัดนะ จินไม่มีแผ่นรองตัดนะครับ จินก็เอากระดาษนะครับ กระดาษรองตัด พอตัดในพื้นกระเบื้องมันจะมันเป็นขรุขระนะครับ ใบมีดมันจะสึกได้ตัดแบบนี้ไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดกาวแล้วนะครับ เราก็ปล่อยไว้ให้แห้งสนิทนะครับ จินก็จะมาฉลุนะครับ หรือมาตัดนะครับ นี่ครับ จินจะเว้นขอบนิดนึงนะครับ คัตเตอร์ก็ต้องคมๆหน่อยนะครับ ระวังมือด้วยนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เอาแค่ว่าให้หลานเราต่อประกอบได้นะครับ ต้องซีเรียสมากกอไก่มาแล้วนะครับ หลังจากที่จินตัดนะครับ เป็นทีละอักษรวันนี้ได้แล้วนะครับเนี่ย ทุกตัวแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ มาขัดตกแต่งนะครับให้ ให้มันใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับให้มันหลวมๆนะครับ เวลาเด็กอะเอาสวมใส่มันจะง่ายนะครับเนี่ยอย่างนี้ครับตัวอย่างนี้ครับ อย่างนี้จินเอาขอไข่ให้ดู นี่ครับแกะออกมาแล้วก็มา ขัดนะครับขัดด้วยกระดาษทรายนะครับจินใช้กระดาษทรายขัดไม้เบอร์สองนะครับ นี่อันนี้อันนี้เราไม่มีเอาประยุกต์ใช้นะครับโฟมนะครับนี่ประยุกต์เอาโฟมนะครับแล้วก็ติดกาวนะครับ นี่ขัดนะครับขัดให้มันหลวมๆนะครับ แต่ถ้าบางคนบอกว่าลองใช้คัตเตอร์ได้ไหมอย่างคัตเตอร์คมๆเนี่ยครับ มันจะลำบากนะครับอันนี้คัตเตอร์ใหม่นะ เฉือนได้อยู่แต่ว่าสู้กระดาษทรายไม่ได้นะครับช่องมันที่เป็นโค้งนะครับเราก็ม้วนกระดาษทราย ให้เป็นกลมๆนะครับ นี่ ครับ ตกแต่งให้มันดูสวยงามนิดนึง เพราะเราดูออกนะครับว่าเราตัดแล้วมันเอียงมันไม่สวย อย่างด้านนี้ก็ เอา กระดาษทรายที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ดูแล้วสวยนะครับทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ทุกตัวอักษรนะครับ จินว่ามันไม่ยากเลยนะ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับทำให้หลานนะครับ ถ้าใครมีเด็กๆเนี่ยเราอยากทำของเล่นให้ลูกหลานเราสักชิ้นหนึ่งเนี่ย เราทำด้วยความสุขนะครับ มันจะทำได้นาน เป็นความรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้เขา ส่วนเขาจะเล่นของเล่นให้เรา แบบนานๆไหมเราไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันก็มีของเล่นบางอย่างที่เราซื้อมาแล้วเขาไม่เล่นให้เราก็มี อ่ารวมๆนี่เนี่ยช่วงโค้งนี้นิดนึงเอาหลวมๆนะครับขัดอีกนิดนึงนะครับ จะได้ละ เราก็ทำแบบนี้จนเสร็จทุกตัวอักษรนะครับ ขนาดความกว้างก็ห้าเซนนะครับ จากนั้นเราก็ทำตามแบบนี้นะครับ จินใช้กาวสองหน้าอย่างบางนะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ เพื่อจินจะทำเป็นที่จับนะครับ ทิ้งไว้แห้งสักพักนะครับ แล้วก็มาพันรอบด้วยกระดาษสีขาวอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ จินจะตัดขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เหลาปลายเล็กน้อยนะครับ ให้มันมีความแหลมนิดนึงนะครับเอาเสียบเข้าไปในตุ่มจับเล็กๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัดขนาด หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ความยาว หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ตัดเป็นท่อนแบบนี้นะครับ ตัวด้านที่เหลาให้มันแหลมนิดนึงนะครับ จินจะทากาวแล้วก็เสียบเข้าไปในแกนด้ามจับ พยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ให้มันโผล่มาประมาณ สี่ห้า มิลนะครับ อย่าให้มันล้นนี่นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ใช้สกรูนี้นะครับ นี่ครับ นี่ขันมาทากาว เพราะเราอยากให้มันแน่น เสียบเข้าไปเลย ครับ เรียบร้อยครับ เวลาจับมันจะได้ไม่หลุดง่ายๆนะครับ เพราะว่ามือเด็กนะครับ มันจะมีการโยกนี่ครับ อันนี้ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลยนะครับ โอ้คัตเตอร์พอได้นะครับ ต้องคัตเตอร์คมๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มมาติดนะครับ อักษรให้เขาเห็นนะครับ ก็จะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอานี้วาง ไปทีละแถวนะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยสังเกตถ้าไม่มีบล็อกตัวอย่างนะครับ เขาจะไม่รู้ ดังนั้นมันต้องมีแบบนี้นะครับ ได้ละ ก็ติดนิดหน่อยครับ อันนี้ครับ ริมสุดนะครับ นี่ก็ไกลอยู่ประมาณนี้ เนี่ยทับดูนะครับ มันต้องให้เห็นนะครับ อ่า แบบนี้ได้ครับ จากนั้นเราก็จะทากาวติดฝั่งนี้นะครับ เพื่อประกบเข้าไปนะครับ ทากาวให้ทั่วแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มประกบนะครับ อันนี้เราสำคัญนะครับ เล็งให้ดีนะครับ อ่า ใกล้เคียงก็นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ว่ามันใช่ ว่ามันได้ กดลงไปเลยครับ หาอะไรหนักๆนะครับ ทับเลยครับ กล่องอุปกรณ์ยินนะครับ ทับไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอักษรต่อนะครับกอไก่ถึงฮอนกฮูกของน้องเนยเนยจังนะครับ เดี๋ยวเหลือแต่ให้เนยเนยจังไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าเนยจังยอมเล่นก็ถือว่าจินประสบความสำเร็จเลยนะครับ ดูจินมีอะไรให้เนยดู เอ๊ะกอไก่ค่ะ ชอบไหมเล่นเป็นไหมกอไก่อะ ฮะ ว้าวชอบไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณค่ะก็เร็ว อู้เร็ว ขอบคุณค่ะได้ไหม เออ มีชื่อเนยด้วยนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ น่ารัก มีชื่อเนยด้วยค่ะ ของเนย เดี๋ยวมาสอนกอไก่นะคะ จ้า เล่นแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เห็นไหม หนูชอบ ใช่ไหมลูก ตัวอะไรกอไก่นะกอไก่ค่ะ อ่า รู้จักไหมกอไก่ กอไก่ค่ะ ขอไข่ขอไข่ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ขอขวดค่ะ ขอขวด อ่า เก่งที่สุด